งานบุญมหากุศลสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ วัดหาดอาสา ตำบลหาดอาสา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ 3 และวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม1ค่ำและ2ค่ำเดือน 11 ปีชวด ประธานกฐินสามัคคี โดยคุณแม่สงัดชัยฤทธิ์ คุณแม่สำเนาบุญเพ่ง และคุณแม่บังออนปั้นจันทร์ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกองละ 1,000 บาท รับวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด ขนาดบูชา1องค์ วันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกาตั้งองค์กฐิน ณ ศาลาการประเรียน เวลา 17 นาฬิกาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เย็น งานในภาคกลางคืน ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกชื่อดังจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลิเกคณะพันลบมยุราเพชรรุ่ง
ยืนพินิจฐานพิจารณาเมื่อมอง เห็นหน้า ของพ่อหนุ่ม เหมือนไฟมารุม ให้รุ่มร้อน สิราช ซุกซ่อนความเศร้า
วันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม เวลา 10:30 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 11 นาฬิกาพิธีทอดกฐินสามัคคี งานในภาคกลางวัน ชมการแข่งขันวอลเลย์บอลสุดมัน ชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัล งานในภาคกลางคืน ชมภาพยนตร์จอใหญ่แก้บน โดยผู้ช่วยสาลี่ สนธิโอรชัย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลโพนดำออก ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอธิการพรประสิทธิ์จันทโสพโน คณะกรรมการวัด ชาวบ้านวัดหาดอาสาทุกท่าน ร่วมกันจัดงาน เปิดจองร้านค้าวันที่ 30 กันยายน ติดต่อได้ที่พระน้อง โทร 0873120822 อย่าลืมและอย่าพลาด ในวันเสาร์ที่ 3 และวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ วัดหาดอาสา ตำบลหาดอาสา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัด เขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเริงราเสียงโห่เสียงฮามองหน้านายทุน นายทุนแล้วก็เป็นเศรษฐี เงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋า เขาชวนพวกเรามาร่วมทำบุญ <laughs> จริงๆ กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ